ครับวันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อกุ้งนะครับ นี่ครับเป็นกุ้งฝอยตัวขนาดนี้นะครับ มาดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับวันนี้เหยื่อกุ้งนะครับ ประมาณไม่น่าจะเกิน300ตัวครับ ตัวแรกเป็นปลาอะไรครับ โอ้ปลาแดงครับ แดงตัวสวยเลยนะครับ นี่ครับตัวแรกของเรานะครับ โอ้ปลาแดงไซส์สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวที่สองปลาอะไรครับ ดึงหนักๆเลยนะครับ โอ้ปลาแดงใหญ่แล้วครับผม โอ้กินสองตัวคู่นะครับปลาแดงใหญ่ตรงนี้นี่ครับ ตัวที่สองก็ปลาแดงนะครับ ที่สามนี่ปลาอะไรครับ ตะโกครับผม นี่ครับ กลืนลงคอเลยนะครับตัวนี้ ตัวแล้วครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ นี่เป็นปลากดครับ โอ้โหไซส์สวยๆนะครับตัวนี้นี่ครับ มาอีกตัวแล้วครับ โอ้ปลากดครับตัวที่สวยครับตัวนี้ นี่ครับปลากดเหลืองนะครับ ตัวนึงนะครับ ปลาอะไรครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับเป็นปลาแดงตัวที่สวยเหมือนกันนะครับนี่ครับ ตัวสวยเลยครับ ตัวนึงครับ นี่เป็นปลาอะไรครับ โอ้โหเป็นตะโกครับตัวนี้ นี่ครับ ตะโกกชอบมากครับกุ้งฝอยเรานะครับ นี่ครับ ตัวแล้วครับ โอ้ตัวนี้ก็ปลาแดงครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ ตัวแล้วครับตะโกครับ นี่ครับ ตัวแล้วครับ นี่ก็ปลาตะโกกนะครับ ตัวแล้วครับ นี่เป็นปลาอะไรครับโอ้ปลากายครับผม นี่ครับ กายนะครับ ขึ้นไหมครับ ยอมให้ตักนะครับ นี่ครับโอ้โหปลากายกินเหยื่อกุ้งนะครับผม นี่ครับ ตัวแล้วครับผม ปลาอะไรครับ ปลาแดงครับผม นี่ครับ ตัวนะครับ ปลาอะไรครับ เนี่ยเป็นปลาตะโกครับ นี่ครับผม ชอบกินนะครับปลาตะโกครับเหยื่อกุ้งครับ ปลาอะไรครับ กดครับผม กดเหลืองนะครับ นี่ครับ มาอีกตัวแล้วครับผม ดึงหนักๆมากนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นปลากายใหญ่ครับ โอ้โหเนี่ยครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ปักไม่เข้าสวิงนะครับ โอ้โหเนี่ยครับผม กายนะครับ เนี่ยครับปลากายนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ กินเหยื่อกุ้งนะครับ ตัวแล้วครับ โกกเหมือนเดิมครับ โกกครับ นี่ครับตัวสวยนะครับ เอาละครับ โกกครับ นะครับโกกนะครับ ใช้สวยนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เก็บเบ็ดเหยื่อกุ้งเราวันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับผม ว่าจะได้ขนาดไหนครับ ครับ นี่คือผลงานเหยื่อกุ้งของเราวันนี้นะครับ ก็มีปลากาย2ตัวนะครับ แล้วก็ปลาแดง5ตัวครับ แล้วก็ปลากดสวยๆ3ตัวนะครับ แล้วก็ปลาตะโกครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้